สวัสดีค่ะ น้าส้มมาที่ มาหาน้องสาวที่ตลาดเคหะบางพลีนะคะ อันนี้คือตลาดนะคะที่เห็นเห็นนี่นะคะชีวิตประจำวันของประชาชนนะคะ หาเช้ากินค่ำนะคะเดี๋ยวน้าส้มจะมีมาซื้อข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดฝักเท่าไหร่คะ
สิบบาทครับ
สิบบาทจ้า
เอาสองฝักค่ะ
จ้า
ค่ะน้าส้มจะซื้อข้าวโพดนะคะ รอแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ แม่ค้าสวยไหมคะ พ่อค้าสวยไหม นี่ค่ะ นะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ เอามาอีกฝักหนึ่งได้ค่ะเป็นสามฝักเลย
จ้า
ค่ะ นะคะนี่กำลัง กำลังปอกนะคะจะซื้อข้าวโพดไปให้น้องสาวนะคะน้องสาวชอบทานนะคะ ค่ะอันนี้ค่ะทางทอนค่ะ ถูกนะคะฝักละสิบบาทเอง
จ้า ถูกค่ะพี่
ไม่เป็นไรค่ะนี่ออกคลิปยูทูบ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่นี่คือตลาดนะคะตลาดเคหะบางพลีนะคะแม่ค้าแถวนี้ของไม่แพงนะคะสิบสามเซนต์แค่สิบสามบาทนะคะ อ่าแล้วเราจะขึ้นรถ นะคะมอเตอร์ไซค์แต่ว่าน้าส้มจะไม่ขึ้นนะคะน้าส้มจะถ่ายทอดไปเรื่อยๆนะคะให้เห็นชีวิตประจำวันของ ของคนเรานะคะว่าเวลา เราใช้ชีวิตประจำวันนี้เป็นอย่างไรนะคะตอนนี้ยังจะไม่พูดอะไรนะคะ นะคะดูมะขามนะคะมะขามหวานนะคะ มะขามหวานนะถุงละสี่สิบบาทเอง เนี่ยถุงละสี่สิบบาทเองนะคะเดี๋ยวค่อยมาซื้อค่ะ นี่น้ำ น้ำปลา น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า นะคะอันนี้จะ ไปเรื่อยๆค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่พนักงานที่เขาเขาทำงานกันโรงงานเขาจะเลิกกะนะคะ เลิกกะนะคะแล้วเขาก็ ก็เดินก็จะลงรถมา นี่คือชีวิตประจำวันนะคะถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ เออหวยใกล้ออกและมีลอตเตอรี่แล้วนะคะ มีลอตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวแต่ไม่รู้นะส้มจะเอาเลขอะไรดีเลย เดี๋ยวกลับมาดูใหม่นะคะ นี่ค่ะหวยของประเทศไทยเรานะคะจะออกแบบนี้ ดูไว้ก่อนนะคะ นะคะ นะคะ อันนี้ก็ข้าวเหนียวหมูย่างนะคะราคาไม่แพงค่ะถูกค่ะร้านอะไร ค่ะสิบบาทเองค่ะค่ะเดี๋ยวขอบคุณค่ะ นะคะดูไปเรื่อยๆนะคะกล้วยทอดจะมีกล้วยทอดด้วย มีกล้วยทอดนะคะเดี๋ยวจะไป นี่ไปเรื่อยๆตลาดคนเยอะไหม คนเยอะนะคะไอ้นี่คือชีวิตประจำวันคนเราไม่หาเช้ากินค่ำไม่ได้รวยนะคะ ไม่ได้รวยเราก็ มีความสุขได้นี่ค่ะนี่ มีของกินใครชอบมากนะคะ ของกินชอบมากนะคะ นี่ มีหลายอย่างเลยใครอยากจะกินอะไรก็กินเลย นี่ไก่ย่างหมูย่างกับข้าว คนงานกำลังเลิกงานมานะคะ เลิกงานมา เลิกงานมานะคะซื้อของกิน มีอะไรบ้างมีลูกกับข้าวก่อนอันไหนชอบก็จะซื้ออันไหนชอบก็จะซื้อนะคะ อ๋อมีหมูย่างอีกนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะนี่คือตลาดเคหะบางพลีนะคะ ส้มก็ไม่ใช่คนร่ำรวยส่วนมากมีรถก็ไม่ขึ้นหรอกค่ะไม่ค่ะ มีรถจริงเราไม่ต้องขับเพราะว่า มันทำให้รถติดเราเดินเนี่ยเราจะได้รู้ว่าชีวิตประชาชนแต่ละ แต่ละที่เป็นอย่างไรนะคะนี่เดินมาเรื่อยๆก็โทรศัพท์ โทรศัพท์นะคะ นี่นะคะ ชีวิตประจำวัน ส้มก็จะไปซื้อของกินให้หลานนะคะ ให้หลานนะคะไปฝากหลาน นี่ส้มตำต้องเดินดูด้วยนะคะ เดินดูเนี่ยอัดไปเรื่อยๆนะคะให้พี่น้องดูว่าคนเราอ่ะ เกิดมา หาเช้ากินค่ำก็ต้องมีความอดทนถึงจะอยู่รอดได้นะคะ ส้มอยากทำสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรนะคะ ไอ้ดูข้าวดีกว่านะคะข้าว ดูข้าวดีกว่า ดูข้าวดูข้าวดูข้าว ค่ะนี่มีข้าวหลายกล่องเลยค่ะ น่ากินไหมคะน่ากินมากเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวค่อยอุดหนุนค่ะ ค่ะ มีหลายที่เลยนะคะ นี่ทำชีวิตของทุกคน โรงงานเลิกกับพนักงานเขาจะเลิกช่วงเช้าเขาจะเป็นกะกันนะคะ กระเป๋ากระเป๋า อันนี้กระเป๋านะคะ โอเคเลย ให้ดูชมไปเรื่อยๆนะคะ ลูกชิ้นไม่มีขายอีกแล้ว ลูกชิ้น ไปซื้อให้หลานหน่อย ให้หลานได้ทานลูกชิ้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวเดินเข้าตลาด ต้องดูรถก่อนแล้วรถคนเยอะ รถคนเยอะมากเลยค่ะ อุ้ยดูเล็บเอากระเป๋าตกเองเนี่ยเดี๋ยวเงินหายหมดแล้ว ค่ะ เงินหายหมดเดินไปเรื่อยๆนะคะ ต้องเอาแว่นออกก่อนค่ะ เอาแว่นออกก่อน ค่ะ นี่ค่ะผลไม้เมืองไทยเรานะคะ ตอนเช้าคนก็วันนี้เป็นวันเสาร์ เช้าคนก็ได้ นี่ผลไม้ประเทศไทยนี่ค่ะ นะคะน่าทานไหมคะ ของคนของไทยเราเงาะก็น่าทาน ชมพู่ก็น่าทานนะคะ นี่ องุ่นก็น่าทาน น่าทานทุกอย่างเลยนะคะ ค่ะ
วันนี้ก็ไม่มาแล้ว
ค่ะ ดูดอกไม้นี่ค่ะวันพระหรือวันโกนก็จะมีดอกไม้พวงมาลัยขายนะคะ นี่ดอกไม้ให้ชมค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปตลาดแป๊บนึงไปซื้อของ ดูชมกันไปเรื่อยๆนะคะ นะคะชมไปเรื่อยๆนี่ เข้าตลาดแล้ว ชีวิตคนเรานะคะเป็นอย่างไรนะ เกิดมาก็ต้อง ขยันขยันในการทำมาหากิน เราไม่มีเงินมากแต่เราขยันนี่ก็โอเค ดูผักนี่ก็สดมากเลยนะคะ ผักสดๆเอาไหมเนี่ยผักสดๆนี่ค่ะดูไปเรื่อยๆค่ะ นะคะเดี๋ยวจะไปซื้อลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นให้ ให้ หลานค่ะ สั่งว่า คุณยายถ้ามาหา ยายครับเขาจะเรียกยายครับถ้ามาหาผมซื้อลูกชิ้นมาให้ผมหน่อยนะครับยายก็ตอบว่าจ้า ค่ะ เดี๋ยวเดินไปนู่น เดินไปที่สุดเลยสุดตลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเวลาลอตเตอรี่จะออกนะคะจะขายดีมากเลย ขายดีมากเลยไม่รู้เลขอะไร งวด เนี่ย แปดสิบบาทเอง แปดสิบบาทเองค่ะ เดี๋ยวเดินไปนี่แต่เข้าพอนี่เข้าตลาดแล้วนะคะนี่แผงเครื่องสำอาง เข้าตลาดแล้วค่ะ เข้าตลาดแล้ว เข้าตลาดแล้วนะคะ รีบเดินเลยรีบเดิน นะคะ มีหมูย่างข้าวเหนียวหมูย่าง นี่ข้าวเหนียวหมูย่าง อ่านี่ตลาด ตลาดของตลาดเคหะบางพลีนะคะ นั่งรถเมล์มา จากบางนา มาเคหะบางพลีก็ชานเมือง เป็นชานเมืองค่ะ มีแกงหลายอย่างเลยค่ะน่าทานไหม น่าทานทุกอย่างนะ น่าทานเลยค่ะ น่าทานมากๆไม่รู้ลูกชิ้นมีขายหรือเปล่า มีขายหรือเปล่า ค่ะเดี๋ยวน้าส้มจะ มาซื้อมาซื้อลูกชิ้นนะคะ ซื้อลูกชิ้นนะคะ ค่ะ ค่ะ ถูกไหมคะ อันนี้ลูกชิ้นไม้ละห้าบาทเองถูกนะคะ ค่ะขายถูกค่ะที่นี่ขายถูกนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวน้าส้มก็จะเลือก ให้หลานนะคะประมาณสักเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาท นี่ค่ะ นี่น่ากินไหมคะไม้ละห้าบาท ไม้ละห้าบาทเองนะคะนี่ น่าทานนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ สี่ชิ้นเอาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบค่ะ กี่ไม้นะ สิบสี่นับด้วยนะคะ ขอลืม ครบระบอกนะคะอันนี้สองครบยังคะ นี่ค่ะ อันนี้คือ ลูกชิ้นปลาใช่ไหมคะ ลูกชิ้นปลา นี่ค่ะ นี่ค่ะ สอง ครบยังคะ สิบเอ็ดเอาอะไรอีกอันนึง อันนี้ไม่เอา อันนี้เหมือนเดิมค่ะอันนี้ สามไม้ใช่ไหม นี่ค่ะ อ่า ตอนนี้มาซื้อ มาซื้อลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นทอดไม้ละห้าบาทให้หลานนะคะ ที่นี่ขายถูกนะคะค่ะ เออน้าส้มขอจบเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยว ช่วงหน้าจะเป็นคลิปดีๆต่อไปค่ะขอบคุณมากนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะสาธุค่ะ